สวัสดีจ้ะต๊อบ สาธุนะ ไปใส่บาตร โห เมื่อคืนเนี้ยลมแรงมากเลย คืนลมแรงนะ มีลูกเห็บด้วย ตอนห้าทุ่มอ่ะ โห น่ากลัวมาก เหรอ เออ เมื่อคืนน่ากลัวเลย ลมแรงแล้วก็มีลูกเห็บด้วย ว่าจะออกไปถ่ายคลิป โอ้โห ฟ้ามันลงแบบว่า เพิ่งเคยเห็นแบบมันยาวจากยอดฟ้าลงมาพื้นดินอ่ะ โอ้ เมื่อคืนนี้น่ากลัวมาก อืม เมื่อคืนน่ากลัว แล้วเมื่อเช้านี้ออกไปหาหมอ ไปเอา referral แล้วก็เอา อิฟแทส อิฟแทส นะเนาะ โอ้โห ใบไม้เต็มเมืองเลย โอ้โห มันมีลูกเห็บอะ ลูกเบลอเลยเมื่อคืนนี้ถ่ายไม่ได้ เสียงดังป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 ัง อู้ น่ากลัวมาก อืม เมื่อคืนน่ะลมแรงมาก แต่วันนี้เขาบอกว่ามันจะมีลมมาอีกนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนอีก เห็นมันตั้งเค้ามาแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่เห็นมันมีเค้ามันต้องห้าทุ่มเนาะ กำลังจะนอน เสียงดังป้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 ง อ้าว ลูกเห็บลงแล้วตอนดึก แล้วก็ยังมาหกโมงอีก แรงมาก อืม Good morning. Thank you for coming. Last night in my area, they have the big storm, heavy rain, and they have the hailstorm too. Big, big, big hail.
เปิด เปิดไว้ค่ะ เปิดไว้ค่ะ ให้ชมต้นแคคตัสไปกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังมีทั้งลูกทั้งดอกค่ะ อุ้ยไม่กล้าออกไปหรอกเมื่อคืนนี้ ลุงบอกว่าออกไปสิ ออกไปสิ ออกไปทำคลิป โอ้ เห็นฟ้า ขนาดนั้นใครจะกล้า เปิดโทรศัพท์ยังไม่กล้าเปิดเลย เพราะฟ้า โอ้โห ไม่เคยเห็นเลย แสงมันเหมือนที่เขาถ่ายได้อะ จากข้างบนแล้วลงมายาวเฟ้ย แค่ไปส่องดูนี่ก็ โอ้โห เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปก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  เมื่อคืนนี้ โอ้โห น่ากลัว ไม่เคยเห็นเลยโห ถ้ามัน ถ้า ถ้ามันตกกลางวัน หรือว่าลูกเห็บลงกลางวันเนี่ย ก็น่าจะได้คลิป แต่กลางคืนนี้ไม่ออกเลยค่ะ น่ากลัว แล้วพอมาตอนสักตีห้าเกือบหกโมงนี่อีกที ปัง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  เห็น เอ่อ เห็นโนติสบอร์ดเขาก็บอกเนาะ เขาก็ประกาศว่าถ้าใครเจอ ถ้าใครเจอนกบาดเจ็บอย่างเงี้ย ให้เก็บมาใส่ลังไว้ แล้วค่อยให้มันหายเจ็บก่อน เพราะว่ามันดึกอะเนาะ มันคงตกใจอะ มันกำลังหลับอยู่อะ ลูกเห็บลงอะ นกอะ มันก็บินแตกกระสานซ่านเซนกันหมด เสียงดังก็จุ๊ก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 ไปหมดเลยเมื่อคืนนี้ อืม ก็เมื่อเช้าเข้าไปในเมืองไง โอ้โห เขากำลังกวาดใบไม้หล่นเต็มเมืองน้ำ คิดว่าเมื่อคืนนี้น้ำน่าจะท่วม เพราะว่ายังเห็นเต็มร่องน้ำอยู่เลย แล้วก็เลยไปที่บ่อบาส เพราะว่าออกไปแต่เช้าก็เลยไปที่บ่อน้ำร้อน น้ำเต็มเลย ไอ้ที่มันเคยท่วมอ่ะ อืม ที่มันเคยท่วมอ่ะ น้ำก็เต็มเลยอ่ะ ไปดูแล้วก็กลับ แล้วก็แวะหาหมอแล้วก็เสร็จละ ได้ ได้อิฟเทสมาเรียบร้อยละ